ในฐานะที่จนมาก่อนค่ะ แล้ววันนี้มีชีวิตที่ร่ำรวยมากขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าคิดจะบินไม่เคยลืมดินที่เดินค่ะ เหตุผลที่ครูสิตาเปลี่ยนชีวิตเพราะว่าเจอทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ ถ้าคุณยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนความเชื่อใหม่ผลลัพธ์แม่งจะเปลี่ยน วันนี้นะคะ ถ้าสมองเราหรือร่างกายของเราเปรียบเหมือนนะคะ แก้วน้ำใบหนึ่ง และสิ่งที่เราเติมมาตลอดระหว่างวัน ระหว่างเดือน ระหว่างปีของเรา มันเป็นความเชื่อผิดๆที่เราคิดว่าดวงเราแม่งต้องเป็นอย่างนั้น ดวงกุด ดวงจู ดวงบัดซบ ดวงโชคร้าย และเราไม่เคยเชื่อว่าชะตาชีวิตเราเปลี่ยนได้ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เหมือนเราบรรจุแต่สารเคมีและสารพิษเข้าสู่ร่างกายและทุกเซลล์ของเรา ดังนั้นเราต้องใส่เรื่องราวดีๆใหม่ๆ ความเชื่อใหม่ๆว่า เฮ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างฉันสามารถกำหนดและเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ ครูเองจากคนโคตรจนในวันนั้นลุกขึ้นมาร่ำรวยในวันนี้ เพราะครูอนุญาตตัวเองให้เปลี่ยนข้างในค่ะ สวยข้างใน โอเคไหม ลองดู